สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาพูดคุยกับน้องนักศึกษาจิตอาสานะครับ ที่ทำหน้าที่รับส่งประชาชนนะครับอำนวยความสะดวกในช่วงน้ำท่วมครั้งใหญ่อุบลราชธานีนะครับ โดยใช้รถจักรยานยนต์ส่วนตัวนะครับ ในการทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ และจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับ น้อง เอ นะครับ อยู่กับผมตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ เอ ครับ
สวัสดีครับ
เอ เพิ่มเติมหน่อยแนะนำตัวหน่อยนะครับ เชิญครับ
ครับผมนายฑีฆายุ กำยา คณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับ
เดี๋ยวคงมาพูดถึงสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของ จิตอาสานะครับ ที่ เอ ได้ทำนะครับ ก็คือตรงนี้เลยใช่ไหมในการใช้รถจักรยานยนต์ รับส่งประชาชนเล่าให้ฟังหน่อยครับ ที่มาที่ไปครับ
ก็เกิดมาจากตอนปีน้ำท่วม หกสอง ครับ ตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่อาชีวะ แล้วก็ตอนไปโรงเรียนเนี่ย เห็นวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถตุ๊กๆที่เขาแบบ มารับคนจาก โรงเรียนน้ำพุที่มาจากรถทหารอีกทีอะครับ
อืม
เขาคิดค่าโดยสารของประชาชนเนี่ยสูงมาก ผมก็เลยมีความคิดว่า ทำไมเราว่างอยู่ เราน่าจะไปช่วยเขาในการรับส่งคนฟรีอะไรแบบนี้ครับ
ยังไงเอเรียนอยู่ที่ อาชีวะอุบลใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวแล้วแล้วมาเรียนที่นี่ก็คือหลักสูตรแบบไหน
เป็นหลักสูตร สอง ปีครับผม
อ๋อสองปี
เป็นหลักสูตรเทียบโอนครับ
ครับเป็นไงการเรียนปรับตัวยากไหม
อ๋อ ไม่ยากครับสบายมาก
จากสายอาชีพแล้วมาสายนี้เป็นไงบ้างนะ
ก็สบายอยู่ครับ
ได้อยู่นะ
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่เดี๋ยวขอขอกระซิบเบาๆผลการเรียนเป็นไงบ้าง
ปีนี้ จี พี เอ เอ็กซ์ อยู่ที่ สามจุดหนึ่งแปด ครับ
โอ้ไม่ธรรมดา สุดยอดมากนะครับเอนี่เรียนไปด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วยใช่ไหม
ครับ
ช่วงที่เรียนนี้ทำกิจกรรมอะไรครับ
เป็นสภานักศึกษาครับ
อืม
ฝ่ายติดตามและประเมินผล
ครับไม่กระทบเรื่องการเรียนใช่ไหม
อ่า ไม่ครับ
อ่า แล้วก็ที่สำคัญส่วนหนึ่งก็คือ ในปีนี้มีน้ำท่วมครั้งใหญ่เลยที่ เอ ได้ลงพื้นที่นะครับได้ไปช่วย เล่าให้ฟังหน่อยครับตอนนี้ปฏิบัติหน้าที่ตรงไหนครับเอ
ตอนนี้ประจำจุดอยู่ที่หน้าโรงเรียนเบญจมมหาราชครับ
ลักษณะของการให้บริการยังไงบ้าง
ก็ตอนที่มีผู้โดยสารลงจากรถทหารมาใช่ไหมครับ แล้วก็จะประชาสัมพันธ์ไปว่าทางเราเนี่ยมีวินจิตอาสาครับ แล้วเราก็จะเรียกเขาขึ้นมา แล้วก็ไปส่งเขาครับ
ครับทำแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วครับเอ
ก็ตั้งแต่รถทหารวิ่งวันแรกเลยครับ ประมาณวันที่สอง
อ๋อ แล้วเราไม่ไม่มีเรียนเหรอครับไม่มีสอบเหรอ
มีสอบครับ
แล้วยังไงแบ่งเวลายังไง
ก็ ช่วงเช้าที่สอบเสร็จผมก็จะขับรถอ้อมไปทางบัวเทิงครับ
อ่า
พอเลิกจากที่นู่นรถทหารคันสุดท้ายประมาณสองทุ่มครึ่งสามทุ่มผมก็จะกลับมาทางบัวเทิง เพื่อมานอนหอของเพื่อน แล้วก็สอบตอนเช้าครับ
อ๋อต้องเที่ยวมออุบลไปโน่นเลย
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดมากจิตอาสา แล้วเอนี่เป็นคนพื้นเพที่ไหน
พื้นเพเป็นคนจังหวัดน่านครับ
โอ้จังหวัดน่านมาไกลเลยนะครับ จริงๆแล้วการรับส่งผู้โดยสารก่อนหน้านี้จะอยู่เชิงสะพานรัตนโกสินทร์สองร้อยปีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าแต่ตอนนี้ย้ายไปที่โรงเรียนเบญแล้วเอนี่ต้องทำไปนานแค่ไหน เป้าหมาย
เป้าหมายของผมตอนนี้ไม่มีครับ ผมจะทำจนกว่ารถทหารจะหยุดวิ่งครับ
เฮ้ย โดยใช้รถส่วนตัวคันนี้นะ
ครับ
แล้ววิ่งกี่เที่ยววันหนึ่ง
ผมนับไม่ได้ว่ากี่เที่ยวครับ แต่ต่อวันจะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครับ
โอ้ร้อยห้าสิบกิโลเมตร ก็คือจะมีกลุ่มจิตอาสาเยอะไหม
ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนครับ
ป้ายด้านหน้าตรงนี้โดยสภานักศึกษาด้วยใช่ไหม
ครับผม
ติดแบบนี้เลยนะครับ เที่ยวทุกวันแบบนี้เอเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยบ้างครับ
อืม แล้วเหนื่อยแบบนี้ยังไงครับ มีวิธีการคิดยังไง ในการให้ให้รู้สึกดี
ก็ยังมีหลายคนที่เหนื่อยกว่าเราครับ พี่ๆทหาร จิตอาสา กู้ภัย บางคนลุยน้ำไปไกลกว่าเราเยอะ เราแบบ ผมว่าเรายังเหนื่อยไม่เท่าครึ่งของเขาเลยครับ
อืม เอมีความประทับใจอะไรพิเศษไหมครับ ในช่วงของไปส่งผู้โดยสารครับ
ก็ประทับใจตอนที่เขาหันกลับมาขอบคุณเรา แม่ๆบางคนก็หันกลับมาอวยพรเราอะไรแบบนี้ครับ รู้สึกใจฟูดีครับ
อืม ก็เห็นบอกว่าไปหลายรอบทีเดียวนะครับ อ่า ไกลสุดระยะทางที่ไหนบ้าง
ไกลสุดเหรอครับ ก็จะมีสวนสัตว์อุบล แล้วก็มีบ้านด้ามพร้าครับ
อ่ะ เยี่ยมเลยนะครับ ยังไงก็คงขอบคุณเอนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือนะ ในการจิตอาสานะครับ เราจะผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับ เออยากฝากอะไรถึงการทำจิตอาสาในครั้งนี้ครับ ความรู้สึกครับ
ก็ถ้าใครว่างอยู่ และตอนนี้ยังไม่มีอะไรทำก็ออกมาช่วยกันได้นะครับ
อ่า เราจะมีกลุ่มจิตอาสาใช่ไหม
ครับ
อ่ะ ก็สามารถไปร่วมกันเป็นทีมได้นะครับ วันนี้ขอบคุณน้องเอมากเลยนะครับ ที่มาพูดคุยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวหากว่าใครพบเจอนะ เอจะอยู่ที่ปักหลักอยู่ที่โรงเรียนเบญใช่ไหม
ครับผม
อ่า แล้วก็หากว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ก็จะติดตามข้อมูลข่าวสารอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับ ของนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับ น้องเอนะครับ ขอบคุณมากครับเอครับ ลาไปก่อนครับทุกท่าน
ผม
สวัสดีครับ